ครับคลิปนี้อยู่กันต่อกับงานซ่อม MPPT ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่คลิปก่อนหน้าลงไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนไดโอดตรงนี้นะครับซ่อมชุดจ่ายไฟตรงนี้ก็คือตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่บอร์ดกลับมาทำงานได้ปกติแล้ว ตอนนี้หน้าจอก็ทำงานปกตินี่ backlight ติดทุกอย่างปกตินะครับพร้อมทำงานทีนี้ว่า ก่อนหน้านี้หลังจากที่เปลี่ยนไดโอดไปนะครับหลังจากที่เปลี่ยนไดโอดภาคจ่ายไฟจุดนี้ไปปรากฏว่าเปิด test เครื่องไดโอดตรงนี้ร้อนจัดเลยนะครับร้อนเป็น 60-70 องศาก็เลยผิดสังเกตว่ามันไม่ควรจะร้อนขนาดนี้แต่ว่าหน้าจออะไรทุกอย่างติดปกตินะเพียงแค่ไดโอดมันร้อนก็เลยลองมาเช็คชุดไฟเลี้ยงจอตรงนี้นะครับชุดไฟเลี้ยงจอจุดนี้มันจะมีแรงดันอยู่ประมาณ 5-7 โวลต์นะครับไม่เกินนี้นะประมาณ 7 โวลต์นี่แหละนะที่วัดอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณนี้ 7.35 โวลต์เห็นไหม ก็คือแรงดันแบบนี้ปกติแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ว่าทำให้ไดโอดมันร้อนไอ้ไฟเลี้ยงจอจุดนี้มันออกมา 12 โวลต์มันออกมาเกินนะครับออกมา 12 โวลต์เนี่ยมันก็เลยทำให้ไดโอดภาคจ่ายไฟร้อนสุดท้ายมันก็ช็อตก็ไหม้ในที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมรอบนี้บอร์ดจอเสียมานะครับตอนแรกนึกว่าลูกค้าต่อไฟเกินไฟกระชาก BMS ตัดที่จริงไม่ใช่มันเป็นกระบวนการผิดพลาดตั้งแต่ตอนผลิตเดี๋ยวทำไมถึงพูดว่างั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อาการเสียก็คือไดโอดช็อตไหม้ตรงนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแต่สาเหตุที่ทำให้มันช็อตนั่นก็คือไฟเลี้ยงบอร์ดมันเข้ามาเกินแทนที่จะเป็น 7 โวลต์มันดันเข้ามา 12 โวลต์เพราะว่า IC switching ตรงนี้เห็นไหม ICU5 ตรงนี้นะครับมันเป็น IC switching ที่สร้างความถี่พันมาขับแกน L ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นวงจร regulator หรือว่า regulate นะครับแปลงไฟจาก 10 กว่าโวลต์เนี่ยให้ลดเหลือมาประมาณ 5 โวลต์ 7 โวลต์เพื่อป้อนเข้าบอร์ดจอ IC ตรงนี้ ขามันช็อตกันอยู่นะครับผมบัดกรีตะกั่วออกไปแล้วมีตะกั่วช็อตขาอยู่ทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ช็อตอยู่2ขาฝั่งนี้ช็อตอยู่อีก2ขาทำให้ IC ถูกบายพาสกลายเป็นว่าแทนที่จะเป็น IC switching มันบายพาสแรงดัน 12 โวลต์ที่เข้า ออกไปเลี้ยงบอร์ดจอเลยทีนี้มันก็เลยทำให้บอร์ดจอเสียง่ายนั่นเองคือมันไม่ได้เสียตั้งแต่ต้นที่ออกจากโรงงานลูกค้าใช้งานไปประมาณสัปดาห์หนึ่งมันถึงได้เสียลูกค้าก็เลยคิดว่าลูกค้าทำอะไรผิดพลาดเองก็เลยส่งมาซ่อมที่ไหนได้นะครับเคสนี้เป็นที่กระบวนการผลิตนี่ IC ตรงนี้ขามันช็อตกันอยู่ไม่รู้ว่าพลาดมาได้ยังไงนะครับ ช็อตแบบตะกั่วเม็ดเริ่มเทิมเลยนะครับเวลาโรงงานเขา QC เขาก็คงจะต่อไฟเข้าเลี้ยงทั้งระบบแล้วเห็นว่าจอติดก็ส่งงานเลยซึ่งที่จริงอาจจะไม่ได้เช็คแรงดันไฟเลี้ยงจอจุดนี้มันเกินสเปคมาแทนที่จะเป็น 7 โวลต์มันดันกลายเป็น 12 โวลต์ก็เลยทำให้บอร์ดจอช็อตนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เอามาฝากสมาชิกเพื่อนช่างกันอาจจะเวลารับงานซ่อม บอร์ด MPPT พวกนี้นะครับวัดไฟเลี้ยงจอหน่อยว่ามันมาเท่าไหร่นะครับโดยปกติเท่าที่ผมซ่อมมามันก็จะมีประมาณ5โวลต์ถึง7โวลต์ประมาณนี้ในส่วนของไฟเลี้ยงจอนะครับ จุดไฟสื่อสารตรงนี้จุดพอร์ตสื่อสารตรงนี้จะมีประมาณ 5-7 โวลต์เหมือนกันไฟเลี้ยงจอก็ 5-7 โวลต์นะครับแต่ถ้าออกมา 12 โวลต์ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าชุด regulate ตรงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันตอนนี้เครื่องทำงานปกตินะครับเดี๋ยวก็ทดสอบเครื่องเต็มๆอีกทีนึงก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ